Order is a lie.
โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันนะ มีกิจกรรมอะไรเข้ามาอัปเดตกันบ้าง สำหรับกิจกรรมที่เข้ามาอัปเดตกันวันนี้นะครับ เป็นร้านค้าพเนจรสุดคุ้ม การันตีใน เก้าสิบเก้า คูปอง รับ หนึ่ง สกินถาวรทันที ครั้งแรกเพียง หนึ่ง คูปองเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถคลิกได้เลยนะ โดยระยะเวลากิจกรรมนะครับ สอง พฤษภาคม สองห้าหกห้า จนถึง ห้า พฤษภาคม สองห้าหกห้า นี้เท่านั้นนะ ก็ถ้าใครสนใจสกินที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ก็ เข้ามาเล่นกันได้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ โดยกิจกรรมนี้ก็จะมีสกินของ Wallcard มีอารัม มีดีแลก แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสกินของซิปเนาะ ก็ใครสนใจสกินไหนก็เข้ามาดูกันได้นะ เอ่อเราไม่แน่ใจว่าวอลคาร์ดมีเอฟเฟกต์ไหม แต่ว่าสกินที่มีเอฟเฟกต์แน่ๆ ก็จะมีของอารามกับของ ดีแลกเนาะ ก็มีสองตัวนี้ที่มีเอฟเฟกต์สกิลที่ก็สวยนะ ก็ใครสนใจก็มาดูได้ ซึ่งมันเป็นกิจกรรมในช่วงของ wave อะนะ ที่เป็น wave เราไม่แน่ใจว่า wave จะกลับมาเร็วๆนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าเป็นกิจกรรมที่มาจากใน wave นะครับ โอเคครับ ก็งั้นเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกิจกรรมนี้คนดูกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูกันเลย โอเคครับ อันนี้เราก็รีวิวสกินของ Earl ไว้ดูนะเป็นคลิปอยู่ในช่องนะครับ ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ ก็มาใหม่เลย ก็มีท่าเต้นด้วยนะ ใครสนใจก็เข้าไปดูคลิปในช่องได้นะครับ อันนี้หอคอยแห่งโชคชะตาเราทำคลิปรีวิวไว้ในช่องแล้วเหมือนกัน อีกอันหนึ่งก็คือมาแล้วเมโลดี้ซาฟิล่าเนาะเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปองเท่านั้น สอง พฤษภาถึง หก พฤษภา ช่วงนี้มันสกินช่วงไอดอลมาเยอะนะ เราคิดว่าคิดว่า wave น่าจะใกล้ๆกลับมาหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คิดเองนะ ก็ถ้าใครมีข้อมูลจริงคอมเมนต์บอกกันได้นะ แต่นี่คิดว่าน่าจะใกล้กลับมาแล้วล่ะ ถ้าใครอยากดูก็ที่จริงเราก็มีคลิปอยู่ในช่องนะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปตัวกิจกรรมกันเลย ก็เดี๋ยวไปที่ร้านค้าพิเศษเนาะ แล้วก็มานี่ มันจะเป็นแบบร้านค้าพเนจรเนาะ ก็คือเมื่อรับของไปแล้วก็จะไม่สามารถรับของซ้ำได้อีก ก็เป็นกิจกรรมที่สามารถสุ่มหาสกินได้เนาะ อย่างที่บอกเขาก็การันตีใน เก้าสิบเก้า คูปอง ก็มีโอกาสได้รับเพราะว่ามันจะไม่ออกห้องซ้ำด้วยแหละ มันก็จะได้ว่าอย่าง เก้าสิบเก้า คูปองก็ประมาณ สิบเอ็ด ช่องอ่ะ ก็เกือบเหมาก็ได้เหมือนกัน ก็ใครสนใจเข้ามาดูกันได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปจะดูอัตราการออกของกิจกรรมกันนี้นะ เป็นยังไงบ้าง กดที่ question mark ตรงนี้เลย อธิบายการขูดตั๋วรางวัล เข้าไปที่ร้านค้าพเนจร สอง พฤษภาคมถึง ห้า พฤษภาคมนี้ ราคาก็มี หนึ่ง คูปอง เก้า คูปองจำนวน เก้า ครั้ง สิบเจ็ด คูปอง แล้วก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับ สกินถาวรโอกาสออกที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ หกสิบสามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ท่าเต้น สี่เปอร์เซ็นต์ บัตรเช่าสกิน ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีโมจิ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยท่าเต้นในกิจกรรมนี้ถ้าเรามองไม่ผิดเมื่อกี้น่าจะเป็นของอารัมนะ ก็ถ้าใครแบบว่าสุ่มเนาะที่เขาบอกการันตีใน เก้าสิบเก้า คูปองก็คือสุ่มตั้งแต่ราคา หนึ่ง คูปองถึงราคา สิบเจ็ด คูปอง อันนี้เราก็จะการันตีสกินแน่ๆ เพราะว่ามันไป สิบเอ็ด ช่องแล้วแหละ ประมาณ เก้าสิบเก้า คูปองนะ แต่ถ้าใครแบบว่าอยากเหมาเลยนะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ ประมาณ สี่ร้อย เนาะ สี่ร้อย คูปองก็จะเหมากระดาน แล้วก็แนะนำนะฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย ช่องฝั่งซ้ายเมื่อกี้ที่เห็นก็จะมีอารามกับดีแลก ที่มันมีเอฟเฟกต์ของ เอฟเฟกต์ สกิล แต่ว่าส่วนของวอลคาร์ดกับซิปนี่เราไม่แน่ใจ แต่เราคิดว่าไม่มีเอฟเฟกต์สกิน เอฟเฟกต์ของสกิลนะ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะพาไปดูรีวิวแต่ละสกินกันนะ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย
Hey, you miss me?
As the world changes, magic must remain the same.
Huh? Come on!
Light is fleeting. Darkness is forever.
โอเคครับ ก็มีทั้งหมด สี่ สกินนี้เนาะ เราก็ยังขาดสกินของวอลคาอยู่หนึ่งสกิน เดี๋ยวอาจจะสุ่มจนได้สกินเนาะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะการันตีฝั่งขวาให้หรือเปล่านะ แต่ปกติมันออกการันตีฝั่งขวาให้ได้นะ แต่ฝั่งซ้ายเราไม่ค่อยรู้เหมือนกัน เดี๋ยวลองมาลองสุ่มดู โอเคครับ อันแรกก็ได้เป็นเอฟเฟกต์วิ่งเนาะ แล้วมาดูครั้งต่อไปกันดีกว่าจะได้เป็นอะไรนะ อันนี้เป็นอะไร อีโมจิซูก้าสามวัน <laughs> เอามาทำไมเนี่ย ไม่เคยได้ใช้เลย เอฟเฟกต์วาฟองอากาศ โอ้แต่ละอันก็คือมีแล้วนะ แต่ก็คือไม่ค่อยได้ใช้ เอฟเฟกต์วิ่งฟองอากาศเนาะ โอ้ยสงสัยเป็นที่การันตีแน่เลย เอฟเฟกต์โอ้โห เอฟเฟกต์สังหารจอมปีศาจก็มา เอฟเฟกต์สังหารฟองอากาศก็มา เอ้ย จริงเขาน่าเอาห้าวาร์ปที่มันเข้ากับสองสกินเนาะ เอ้ย ทั้งสี่สกินนี้มานะเนี่ย ลองสังหารจอมปีศาจกับฟองอากาศมาดูไหมก็ไม่ค่อยเข้ากับสกินพวกนี้เท่าไหร่หรอกเนาะ โอเค อันนี้ โอ้โหโอเค สงสัยต้องเป็นการันตีแน่เลย แต่ประเด็นคือจะการันตีฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ซึ่งส่วนใหญ่การันตีฝั่งขวานะ ขอให้ฝั่งขวาด้วยเถอะ โอเคได้ฝั่งขวาดีใจมากเลย <laughs> ถ้าได้ฝั่งซ้ายมานี่เงื้อไปนะ เพราะมีสกินหมดแล้ว โอเคครับ ก็เราขาดแค่วอลขาดเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเปิดสกินวอลขาดให้ดูกันนะครับ ก็ของรางวัลจะอยู่ในคลังนะ โอ้ยขอโทษครับ กดผิด เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ในคลัง อยู่ในคลัง ชุบ โอเค นี่ไง ก็จะเป็นซิปกับวอลขาดเนาะ แต่ว่าถ้าไม่อยากเลือกซิปวอลขาด เลือกคัมภีร์ขั้นสูงก็ได้นะ แต่เราไม่ค่อยคุ้มสำหรับคัมภีร์ขั้นสูงนะ วอลขาดนี่แหละ โอเคแล้ว นี่และแหละยินดีด้วย คุณรับสกินใหม่ สกินของวอลขาดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการรีวิวสกินทั้งสี่สกินของกิจกรรมนี้ทุกคนดูกันนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นนะพร้อมแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูตัวเกมกันเลย
Ah, that's a good boy. You're in my hunting grounds. Unleash the beast within. Whew.
Bestial might! Good boy. Good boy.
Behind me!
Good boy.
First blood!
The early bird kills her foes.
Victory means truth. Face your darkest desires. Be enveloped in darkness. Be enveloped in darkness. Can you hear your spirits crying out? Be enveloped in darkness. Be enveloped in darkness. Resist and die. Resist and die. Resist and die.
First blood!
I'm special! Didn't you get the memo? When I get bigger, I'm gonna be your boss!
How do you like this? Let's go! How do you like this?
First blood!
That's what you get!
I rule over all the magic there is. The more I know, the more I realize how ignorant I am. It is my duty to protect you. Get out of my way! Get out of my way!
Blockade! Get out of my way!
First blood!
Do you see? This is magic.
โอเคครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจสกินไหนก็ลองไปสุ่มหากันได้นะในร้านค้าพเนจร เราก็แนะนำของอารัมกับดีแลกนะเพราะว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่มี skill นะก็เป็นเอฟเฟกต์ skill ที่สวยมากเลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับก็ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วยขอบคุณครับสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะบาย เดี๋ยวเจอกันนะ